วัสดีกันอีกแล้วนะครับกับ วายุผาสุขติดเกม วายุ ช่องติดเกมนั่นเองครับซึ่ง
ไม่ชอบ
วันนี้ผมจะมารีวิว เอนจิเนียร์ แต่ห้ามขอตัวผมนะไม่งั้นคุณจะโดนบุกไปบ้านเนี่ย ฮะแฮมสเตอร์เอ้ามามองทำไม
อะไรที่ทำให้รถไม่มีความสุข
แล้วตอนนี้ใครอยากให้ผมรีวิวตัวนี้บ้างขอห้าไลค์ โอเคขอห้าไลค์คลิปนี้พอขอห้าไลค์
ไม่ได้ไม่ชอบน้องวินนะ
แล้ววันนี้เราจะมารีวิว
กลัวว่า
N N อ่า เอนจิเนียร์ กันนะครับ ผมคลิปสไปเดอร์ทีวีจะ งงงงต่อจากนี้ เลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ คลิปนี้ขอ หนึ่งหนึ่งไลค์กับหนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปสนุกสนุกเพราะงั้นเราตัดไปดูกันว่าเซต เซตการผ่า ผ่าในแม่ของเราจะเป็นยังไงอ้ำพูดผิดเอา hard พอ engineer โคตรกากไม่รู้เอาไปทำไง ขอตะ ดูซิว่าใช้ เซตอะไรในการผ่าน hard ตัดตัดไปเลยตัดไปโอเคชมพอเอาเข้ามาก็ต้องเลือก hard มันจะ nightmare nightmare ก็ได้ เอา nightmare ดีกว่า <laughs> พอดีอยากฟาร์มตักไปในตัวอย่างแรกวางเซนต้าไปเลย คลิปนี้อาจจะตัดตัด ตัด คลิปเล็ก เฮ้ยพูดผิด อาจจะตัดคลิปเล็กน้อยนะ พอวางเซนต้าไปปุ๊บที่เหลืองอจีเนเซอร์เรา ถ้าเกิดเขาไม่มีจีเนเซอร์ก็ ให้มันพุ่งเข้าฐานไปก็ได้นะ อืมวางไป เอาจริงผมไม่ต้องสอนหรอกนะผมทำคลิปสอนฟาร์มไปแล้ว เราจริงโคตรง่ายคลิปสอนฟาร์ม แต่ถ้าใครไม่มีกินเนเซอร์ก็ไม่ต้องใช้ ใช้นะครับปล่อยให้มันถ่าย ฐานฐานจนกว่าก็จะมีตังค์วางในเบคอน หลายหลายคนน่าจะมีนะเข้าใจไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมคิดว่ามันเริ่มไม่ไหวแต่ผมก็จะวางแซนต้า <laughs> ดูซิว่ามันจะเป็นมันจะเป็นยังไง
แต่ฉันก็ไม่ปลื้มขนาดนั้นหรอกแกเองก็เลี้ยงลูกหมัดมือ
มีใครอยากให้ผม reaction
นะแก
ชั่นคลิป ล่าสุดสุดบ้าง คลิปของดาฟักบูมล่าสุดหรือเป็นของดอมสตูดิโอคลิปล่าสุดบ้างผมอยากลอง reaction แต่ผมจะไม่เปิดหน้าเด็ดขาด ผมจะไม่เปิดหน้า ผมทำสีหน้าว้าวพอ พอก็ คลิปนั้นผมจะวิเคราะห์แต่อาจจะไม่ได้วิเคราะห์เก่งว่ามากนะ แต่ขอแต่ถ้าอยากให้คลิป reaction มาไวๆขอสิบไลค์อยู่นี้ โอเคพอเรา ตัดมาเลยพอเราอัพกินเลเซอร์เซอร์ปุ๊บที่เหลือรอตัง รอตังวางเลยไปคอน พอวางเลยไปคอนได้ปุ๊บ ทีนี้ ทีนี้ก็สบายเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้ก็สบาย ทีนี้ก็สบายเลย นี่ เพราะว่าเราควรผมคิดว่าผมควรตัดไปตอนตอนเวฟที่ ยี่สิบเพราะคลิปนี้ อยากให้มันยาวนิดนึง สักสิบนาทีก็ยังดี ดีงั้นตัดไปเวฟที่ยี่สิบกันเลยตัดไปตอนที่เวฟยี่สิบกันเลยตัดไป โอเคตอนนี้ก็เวฟที่ยี่สิบแต่ที่เราบอกแล้ว เดี๋ยวเรามาวาง เอนจีเนียร์ กันเลยดีกว่า เขาวางผมจะวางตรงไหนดี อืม วางตรงนี้กัน วางตรงนี้เลย นี่ก็วางของ เอนจีเนียร์ เขาจะเป็น ก็วางเหมือน medic อะ <laughs> เหมือน medic แต่ตัวตัวจริงอยู่นี่คือนี่กล้องเขาจะเล็กๆไม่ใช่ medic กล้องกล้องเลยเหมือนไมน์คราฟ ดูสังเกตกันดีๆพื้นหลังจะไม่เหมือนกันนะพื้นหลัง ของ medic อะจะเป็นสีม่วงพื้นหลัง เอนจีเนียร์ จะเป็นสีชมพูโอเค นี่ในเรื่องแรกเขาจะปล่อยรถถังออกออกมา cooldown สิบห้า ห่างแล้วแล้วรถถังของเขา เอช พี ห้าร้อย ห้าร้อย เดี๋ยวเรามาอัพกันดีกว่าแต่แต่ก่อนที่จะอัพผมขอ ผม ผมขออัพไมเบคอนก่อนนะ อัพก่อนเลย โอเค อัพแบะ นี่ ว่าของ เอนจิเนียร์ เขาก็ ใช้ได้ดูเท่ดิ ค่าอัพของเขาสองร้อยได้กลายเป็นเลเวลสอง อัพไป cooldown ก็ยังสิบห้าเดี๋ยว cooldown ทำไมถึง cooldown มันบวกขึ้นอะ
ก็เลยปรับสูตรมาเรื่อยๆ
เอช พี เขาเพิ่มมาหนึ่งพันเนี่ย อัปเกรดเป็นเลเวลสาม สี่ร้อย cooldown ยี่ ยี่สิบสิบเลือดห้าพัน อัปเกรดเป็นเลเวลสี่หกร้อยอัปเกรดไป cooldown ยี่สิบ เอช พี หนึ่งหมื่น อัปเกรดเป็นเลเวลห้าอีกหนึ่งพัน คูดาวยี่สิบแล้ว เงือสอง สองหมื่นอัพเกรดเป็นเวลหกใช้ตังสี่พันอัพเกรดเลยแล้วเขาทำแม็กกูที่เลเวลนี้ นี่เป็นไงล่ะ เพราะว่าผมเราควรจะตัดไปตอนตอน wave ที่ wave ที่ wave ที่สามสิบห้าก็ตัดไป ตัดไปเลยตัดไปโอเคผู้ชมตอนนี้ wave ก็ wave ที่สามสิบห้าแล้วดูตอนนี้ เอนจีเนียร์เขาปล่อยรถถังออกมา รถถังจากโมเดลจากกอซิล่าแต่ ผู้พัฒนาปั้นโมเดลเองโคตรเจ๋งเลย โคตรเก่งอ่ะ โอเคแล้วรออะไรอ่ะคุณผู้ชม มา วางได้แค่สี่ตัวก็ยังเอาอ่ะ อืมสบายจัง แต่ทำไมเดี๋ยววางเป๊ะขนาดนี้ ไม่ได้เป๊ะใช่ไหมโอเคไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้น อืม ดูถังสิคุณผู้ชม ดูสิดูถังสิคุณผู้ชม รถถังโคตรแน่นเลย
เก่งข่าวนี้ยังอ่ะ มีเพจเข้าไปรีวิวร้านเค้กเมียเก่าน้องเน่คุยกันไปคุยกันมา
ดูสิคุณผู้ชม
มีเมียน้อย
อัพตัวตังแป๊บนะ
เรื่องแกขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
อัพตัวตังแป๊บนะคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะ
หมดแล้วอ่ะ ขนาดแกจดทะเบียนกับน้องเน่แล้วอะ ยังไม่พ้นคำว่าเมียน้อยเหรอ
โอเคมาเลย อะ เดี๋ยวมาโฟกัสในไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดเป็นคลิปสอนฟาร์มผมจะวางไอ้เบคอนเป๊ะกว่านี้นะแต่ผมอยากวาง วางแบบนี้มันก็ได้วางยังไงก็ได้ แป๊บเดียวเห็นไหมเวฟสี่สิบแล้ว แล้วผมจะไม่ตัดแล้วนะ หรืออาจจะตัดก็ได้แล้วแต่แต่ตามใจผม
ในข่าวนั้นแกหรือเปล่าอ่ะ
อืม รอนานจัง เฮ้ยเร็ว คุณผู้ชมดูกระถางสิตืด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  ตืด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  ตืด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  อุ้ย มันแม็กสิบห้าตัวใช่ไหม จริงๆมาวางคู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วผมเขาเรียกขายเซน ได้กันเพราะอยาก ขายเซนต้าสองตัว มาขายอีก ขายต่อขายต่อขาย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  โอ้ย คุณผู้ชมดูนี่สิผมขายเซนต้า ได้ให้หมดเลย ดู นี่คือกองทัพของเรา สู้มันดูเท่จังนะ แต่ไม่เป็นไรสู้ถังเอนจิเนียร์ไม่ได้หรอก วิ่งโง่ทับซ้อนโง่ทับซ้อนเหมือน ทหารเลย โอ้ โอ้ทับซ้อนทับซ้อน ทับซ้อนทับซ้อน
แกห้ามมีข่าวเสียมาถึงฉันอีกนี่มันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วคะแนนเสียงฉันตก ตกไม่รู้ไปถึงไหน
โอ้เกม อือหือผู้ชม ถ้ามีรถถังทั้งแบบแบบนี้ในซีรีส์นะคงจะโหดแน่
เด็กคนนั้นมาเลี้ยงอ่ะ
ปืน แรงขนาดนี้
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ แกนะทำให้
อ่าไม่นะถัง ชนทีเดียว โอ้ชนทีเดียวก็แรงนะ มาแน่ว่าถัง นี่แหละคือความชอบไงอ้าวเว้ยเฮ้ยไม่ได้ชนเลย อันนี้คนวะ ไม่ไม่ได้ชน ไม่ตัวไหนจะได้ชนเนี่ย
ตอนนี้พวกคนที่ด่าเนี่ยเริ่มไล่ประวัติ
นี่ตัวนี้ ได้ชนแน่ ตัวนี้ได้ชนโอ้
อยู่เฉยๆ
เจ๋ง โคตรเจ๋งเลย
แล้วฉันจะจัดการที
ข้างล่างเราควรตัดพิจาร เราจบเกมเลยไหม เดี๋ยวก่อนนะกัน
ป้าเพิ่งกลับมาจากระยองเมื่อคืนเลยบอกให้เด็กคอยดูห้องนี้ไว้
In the hell ให้วางได้อีกตัว ก็เอากินสิ วางได้อีกตัวแบบนี้ก็ต้องเอากิน โอ้สบายจัง สบายจังเลยสบายจังเลย
ไอ้ดาหนีไปแล้วครับ เดี๋ยวผมขอดูกล้องวงจรปิดนะครับป้า
อืม สบายจังเลยสบายจังเลยสบาย จังเลยสบายจัง
ผมมาวีครับ
โอเคผู้ชมเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยจริงๆที่ผม ลืมพูดคำว่า ลืมพูดคำว่าตัดไปกันเลยแล้วแก นะครับผมขออภัยจริงๆ คลิปนี้กดฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้ผมย้ำนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปสนุกสนุกด้วยนะบ๊ายบายคลิปต่อไปเป็นสไปเดอร์ทีนะ ไป จบ ไปกันเลยไป